สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การสมัครงาน แล้วก็สัมภาษณ์งาน เราเคยทำงานที่ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำแอป TikTok นั่นเอง คือเขาก็ทำหลาย Product แต่ว่า Product ที่ดังมากๆก็คือ TikTok ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ไม่ว่ากำลังจะหางานอยู่ แล้วก็สำหรับคนที่มีความสนใจใน social media company เราไม่ค่อยเจอวิดีโอที่มาเล่ารายละเอียดเรื่องการสัมภาษณ์งาน แล้วก็การสมัครงานใน social media company ให้ฟัง ก็มี disclaimer นิดนึงก็คือเราออกมาสักพักแล้ว อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว เราไม่ทำงานที่ TikTok แล้ว เราย้ายกลับมาทำสายวิชาการ แต่ว่าไม่ได้ออกด้วย negative feeling นะ เราก็ชอบงานที่ TikTok มาก เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหญ่ในชีวิต เดี๋ยวเล่าก่อนก็คือเราเนี่ยเคยทำงานที่ TikTok อยู่ประมาณช่วงระยะเวลาหนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์ออฟฟิศเราเรียนจบโทที่นี่แล้วเราก็ได้งานที่ TikTok TikTok ที่สิงคโปร์เนี่ยเป็น hub ของ Asia Pacific ดูแลผู้ใช้ TikTok ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เราทำอยู่ใน Trust and Safety Department ก็คือตามชื่อเลย คือเป็นทีมที่ดูแลแล้วก็ทำเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความไว้วางใจของผู้ใช้ TikTok อย่างเช่นเวลาที่เราจะโพสต์วิดีโอเราใน TikTok มันก็จะมี Community Guideline ว่ามันมีอะไรที่เราโพสต์ได้เราก็โพสต์ไม่ได้ อะไรที่โพสต์ไม่ได้ก็จะเป็นแบบพวกวิดีโอ 18 บวก หรือว่าวิดีโอที่เป็น fake news ก็จะเป็นทีม Trust and Safety ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ ตำแหน่งที่เราทำอยู่ตอนนั้นก็คือเป็น Risk Analyst นักวิเคราะห์ความเสี่ยง ความเสี่ยงในที่นี้ไม่ใช่ความเสี่ยงแบบด้านการเงิน หรือว่าด้านการลงทุนนะ แต่ว่าเป็นความเสี่ยงจากมุมมอง Trust and Safety เช่น เดือนที่แล้วเนี่ยที่ไทยมีเลือกตั้งใช่ไหม Risk Analyst เราต้องติดตามสถานการณ์ ถ้ามีการเลือกตั้งที่ไทยแสดงว่าผู้ใช้ TikTok ในไทย หรือผู้ใช้ TikTok ที่เป็นคนไทย และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งมีโอกาสที่จะเจอความเสี่ยงอะไรบ้าง เช่น อาจจะเจอความเสี่ยงเรื่อง fake news มากกว่าช่วงเวลาอื่นๆ และมากกว่าคนในประเทศอื่น เราจะยังไม่พูดถึงชีวิตการทำงานเนาะ มันแบบค่อนข้างจะคนละเรื่องกัน แล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้เล่าวิดีโอถัดไป วิดีโอนี้ก็จะโฟกัสไปที่เรื่องการสมัครงาน แล้วก็การสัมภาษณ์ยังไงให้ได้งาน เล่าคร่าวๆก่อนว่าขั้นตอนการสมัครงานที่ TikTok ก็เหมือนขั้นตอนการสมัครงานที่บริษัททั่วไป แบ่งเป็น 3 step ง่ายๆ ก็คือการหางานในเว็บของบริษัทนั้นๆ หรือใน LinkedIn 2 ก็คือการส่งใบสมัครขั้นตอนที่ 3 ก็คือการสัมภาษณ์ เราจะไปทีละ step กัน หาตำแหน่งก็คือช่วงนั้นก็หางานแบบหวานๆมากๆ ก็สามารถหาได้ใน LinkedIn แล้วก็เว็บของ TikTok เอง ไม่ใช่ว่าเราจะแบบสมัครไปทุกตำแหน่งอย่างเช่นเรามาจากสายสังคม ไม่มีประสบการณ์ในการเขียนโค้ดมาก่อน เราก็จะไม่ดันทุรังไปสมัคร Software Engineer step ที่ 2 ก็คือการส่งใบสมัคร เราสมัครในเว็บ แล้วก็เราใช้แค่ CV ไม่ได้ใช้ cover letter ก็ไม่ได้ใช้จดหมายแนะนำตัว ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันประหยัดเวลาเรา เราก็ไม่ต้องไปเขียนจดหมายแนะนำตัว แต่ข้อเสียก็คือพอมันมี CV อย่างเดียวเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเขาจะเห็นศักยภาพของเราเพียงพอเป็น candidate ที่ดีพอ เราก็ต้อง ตกแต่ง CV พยายาม frame แบบว่า CV ให้มันเหมาะกับ job description risk analyst อะเป็นคนติดตามข้อมูลข่าวสาร ต้องรู้เหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นอะไรใด ๆ ในประเทศไทย เพราะว่าเขาต้องการคนที่ฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านประเทศรอบข้างในภูมิภาคด้วย เพราะว่าออฟฟิศที่สิงคโปร์เขาก็ดูแลภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสองก็คือต้องมีความสามารถในการอ่านข่าวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ย่อยข่าว ย่อยข้อมูลข่าวสาร แล้วก็สามารถสรุปแล้วก็ทำ report ออกมาให้แบบจับใจความสำคัญได้ ด้วยความที่ต้องมีการทำงานเป็นทีมแล้วก็ต้องพยายามใส่ skill set ที่โชว์ความแบบเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีลงไปใน CV เรา นั่นก็รวมไปถึงการมี communication skill ที่ดี เป็น problem solver ที่ดี เป็นคนแก้ไขปัญหาที่ดี เราก็พยายามจะไฮไลท์ประสบการณ์ที่เราเคยทำงาน ใด ๆ ก็ตามที่ใช้ social media แล้วก็ที่ใช้ภาษา แล้วพอเรารวบรวมอะไรอย่างนี้มาแล้วอะเราก็จัดตกแต่ง CV เราใหม่แล้วก็สมัครไป หลังจากที่ยื่น CV ไปเขาติดต่อเรามาภายในเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ ถือว่าค่อนข้างเร็ว ติดต่อมาบอกว่าจะมีการสัมภาษณ์ ซึ่งสัมภาษณ์ทั้งหมด 5 รอบด้วยกัน เป็นแบบการสัมภาษณ์ที่มีรอบเยอะมาก การสัมภาษณ์ 5 รอบมีรอบอะไรบ้าง รอบแรกก็คือเป็นการสัมภาษณ์กับ recruiter รอบนี้ก็ไม่เชิงสัมภาษณ์หรอกแต่เป็นการพูดคุยมากกว่า รอบที่2เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์กับเพื่อนในทีม รอบที่ 3 สัมภาษณ์โดยหัวหน้าทีมที่อยู่สิงคโปร์ รอบที่ 4 สัมภาษณ์กับหัวหน้าของคนเมื่อกี้อีกทีหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าระดับ global ละ รอบสุดท้ายสัมภาษณ์กับคนไทยเพื่อเป็นการทดสอบภาษาไทย รอบแรกเนี่ยก็คือสัมภาษณ์กับ TA นะ Talent Acquisition หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า Recruiter นะ หน้าที่ของเขาก็คือหาคนมาทำงานในตำแหน่งที่ว่างอยู่ของบริษัท คือการสัมภาษณ์รอบนั้นเป็นการโทรศัพท์คุยกัน เรามาคุยกันว่าเรามีความต้องการตรงกันไหมอย่างเช่นเขาก็จะอธิบายงานให้เราฟังว่างานมันจะประมาณนี้ เราฟังเราก็ต้องคิดว่าเอองานนี้มันใช่งานที่เราตามหาหรือเปล่า แล้วพอเราเล่าประสบการณ์เล่า background ให้เขาฟัง เขาก็จะเอาไปคิดเหมือนกันว่า candidate คนนี้เป็น candidate ที่เขาควรจะส่งต่อไปในรอบถัดไปหรือเปล่า เพราะว่าต้องเข้าใจว่าการสัมภาษณ์ในรอบถัดๆไปเป็นการดึงเวลาคนในบริษัทมาสัมภาษณ์เรา ซึ่งถ้า candidate คนนั้นไม่ตรงกับโปรไฟล์ที่เขาตามหา มันก็จะเป็นการเสียเวลาของทั้งสองฝ่าย รอบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เขาก็จะถาม background เราทั่วไป เราเรียนจบเมื่อไหร่ เริ่มงานได้เมื่อไหร่ เราสัมภาษณ์งานที่ไหนอยู่อีกหรือเปล่า ในอนาคตเราอยากทำอะไร วางแผนชีวิตในระยะยาวหรือระยะสั้นเนี่ยเป็นยังไง เราก็สามารถถามเขากลับได้ สามารถ clarify ได้ว่าทีมที่เราจะไปทำงานด้วยเนี่ยใหญ่ไหมมีกี่คน แล้วก็ต้องเจอลูกค้าหรือเปล่า หรือว่าเราทำงานกันเฉพาะในทีม แล้วตอนที่ทำงานเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานเดี่ยวหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำแบบหลายคนร่วมกันใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเป็นหลักเป็นต้นนั่นก็คือคำถามที่แบบมีการแลกเปลี่ยนในรอบแรกของการสัมภาษณ์หลังจากที่คุยกันแล้วเขาก็คิดว่าคนนี้เราควรส่งไปสัมภาษณ์รอบถัดไป เราก็จะได้เลื่อนไปเป็นรอบที่สัมภาษณ์กับเพื่อนในทีมคำถามในรอบ 2 3 4เนี่ยส่วนมากอะจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยๆ กลุ่มแรกก็คือคำถามทั่วไปทำไมยังอยากทำงานนี้ รู้อะไรเกี่ยวกับ TikTok บ้าง ใช้ TikTok หรือเปล่า <laughs> ซึ่งจริงๆ เราก็ไม่ได้ใช้ TikTok ทุกคน เพิ่งโหลดมาหลังจากที่รู้ว่าจะได้โทรคุยกับ Recruiter รอบแรก คำถามประเภทที่ 2 ก็คือคำถามที่ค่อนข้างเจาะลึกเกี่ยวกับ TikTok แล้วก็เกี่ยวกับ trust and safety ก็คือแบบรู้อะไรเกี่ยวกับ trust and safety บ้างทำไมเราถึงต้อง make sure ว่าผู้ใช้ TikTok อ่ะจะปลอดภัย แล้วก็จะได้ใช้ TikTok อย่าง smooth คำถามกลุ่มสุดท้ายก็คือจะเป็น scenario เขาอาจจะถามคำถามเรามาแล้วให้เราเล่า scenario ให้เขาฟัง หรือเขาอาจจะให้ scenario เรามาแล้วก็ถามเราว่าเราจะทำยังไงกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ กลับไปสัมภาษณ์รอบที่ 2 ที่สัมภาษณ์กับเพื่อนในทีมเนี่ยเราคิดว่าเป็นรอบที่ค่อนข้างยากพอสมควร น่าจะเป็นรอบที่เราเครียดที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับอะไร เราก็พยายามจะคิดในมุมกลับว่า ถ้าเราต้องหาคนมาร่วมทีมเรา เราจะหาคนแบบไหนฉะนั้น trick ในการสัมภาษณ์รอบนี้ก็คือพยายามโชว์ให้เห็นว่าเราสามารถเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีได้ เช่นเราสามารถช่วยให้เขาเห็นได้ว่าถ้าเขาต้องลาสมมตินะเราสามารถทำงานแทนเขาได้ ก็เท่ากับว่าเราต้องมี skill set คล้ายๆกัน หรือต้องมี skill set ที่ส่งเสริมกันได้อะเขาก็ค่อนข้างถามเยอะเรื่องการอ่านข่าว you ชอบอ่านข่าวหรือเปล่า เพราะว่านั่นก็เป็นหนึ่งในหน้าที่หลักของการทำงานนะชอบติดตามข่าวสารหรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในประเทศ ABC ตอนที่เป็น scenario อะอันนี้เรายกตัวอย่างนะไม่ใช่คำถามจริงๆ ก็ถามเราว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเรานั่งทำงานอยู่อะแล้วมันมีเคสฉุกเฉิน2เคสเกิดขึ้นพร้อมกันเคสแรกก็คือช่วงหาเสียงเลือกตั้ง Account TikTok ของพรรคการเมืองหนึ่งในประเทศไทยโดนแฮ็กกับเคสที่ 2 ก็คืออยู่ๆ IO ในไทยทุกคนก็พร้อมใจกันปล่อย fake news ลงใน TikTok ทีเดียว 30,000 Account อะไรเงี้ยต้องจัดการเดี๋ยวนี้เราจะจัดการเรื่องไหนก่อนคำถามพวกนี้ไม่มีเวลาให้เตรียมตัวนะทุกคนคือฟังแล้วต้องตอบเลย แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะมาสัมภาษณ์อะแล้วก็แบบพร้อมรับทุกสถานการณ์ว่าแบบเออถ้าเจอคำถามแบบนี้เราจะตอบยังไง trick ก็คือเราก็พยายามคิดมุมกว้างๆอะว่าเคสไหนฟังดูด่วนกว่ากัน รุนแรงกว่ากัน แล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างมากกว่ากัน แล้วเราก็ตอบเขาไปพร้อมกับอธิบายเหตุผล เราว่ารอบนี้ยากเป็นครั้งแรกที่เราเจออะไรแบบนี้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมเขาก็ดูค่อนข้างจริงจังเราก็รู้สึกกลัว รอบที่ 3 เป็นรอบที่สัมภาษณ์กับหัวหน้าทีมที่สิงคโปร์ด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าทีมเราก็รู้สึกว่าเขาจะเน้นดูเรื่อง soft skill มากกว่าว่าเราทำงานกับคนอื่นได้ไหมเรามีความเป็น team work หรือเปล่า เราสามารถเข้าไปทำงานกับคนที่อยู่ในทีมอยู่แล้วอะได้แบบ smooth หรือเปล่า เรามี mindset ต่อ challenge ความยากลำบากแล้วก็การแก้ปัญหายังไง แล้วก็ดูเรื่องพวก communication skill ด้วยว่าเราเป็นคนสื่อสารยังไง ตอนที่เราสัมภาษณ์เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่า เราเป็นคนให้ความสำคัญกับ work life balance มาก เราต้องการมีชีวิตส่วนตัวที่แยกออกจากชีวิตการทำงาน ซึ่งก็โชคดีที่หัวหน้าเขาเข้าใจ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะ ถ้าเขาไม่เข้าใจอ่ะเราก็คงไม่เอางานนั้นอ่ะ การสัมภาษณ์งานมันไม่ใช่แค่บริษัทเลือก candidate อะแต่ว่าเราเองที่เป็น candidate ก็อย่าลืมว่าเราก็มีสิทธิ์เลือกบริษัทเหมือนกันคำถาม scenario รอบนี้ให้เรายกตัวอย่างการทำงานเป็นทีมในอดีตที่เราเคยทำแล้วเกิดการสื่อสารผิดพลาด แล้วตอนนั้นเราแก้ปัญหายังไงคำถามเนี้ยอาจจะฟังดูเป็นคำถามที่โฟกัสเรื่อง communication ใช่ไหม แต่ตอนที่เราตอบอะเราพยายามจะยัดเรื่อง teamwork เข้าไปด้วย ตอนที่เราตอบเราไม่ได้บอกว่า I แก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้ แต่เราตอบว่า we แก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้ พยายามจะโชว์ให้เขาเห็นว่าเรามี teamwork mindset นะ เราไม่ได้เอาแบบความดีหรือว่าเครดิตเข้าตัวคนเดียว เราก็ยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็คิดว่ามันก็สำคัญ รอบนี้ก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องรายละเอียดงานมากแล้วอะแต่ก็จะเป็นเรื่องแบบ soft skill มากกว่า รอบถัดไปก็ไปสัมภาษณ์กับหัวหน้าของคนเมื่อกี้อีกทีนึง แล้วก็รอบนั้นมี HR ก็คือแผนกบุคคลนั่งอยู่ด้วย เขาก็ถามกันคนละครึ่งคนที่เป็นหัวหน้าระดับ global เวลาทำงานเขาจะไม่ค่อยได้มายุ่งกับเราหรอกเขาก็จะแบบมากสุดเขาจะแค่แบบเออเจอเราในที่ประชุมออนไลน์ แล้วเขาก็จะอ่าน report เราอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคำถามที่เขาถามเราส่วนมากมันก็จะเกี่ยวกับ presentation แล้วก็ report writing skill เขาก็ถามเราว่าถ้าสมมติจะให้เขียน report เรื่อง climate change หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลง จะวาง outline ยังไง จะเอาอะไรขึ้นก่อน อะไรตามมา จะโชว์ข้อมูลยังไง เท่าที่เรา research มาใน tech industry หรือว่า social media industry อะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลากัน ดังนั้นการทำรายงานหรือทำ report ควรเขียนให้กระชับและสั้นที่สุด คำอะไรที่แทนได้ด้วยรูป กราฟ ตาราง ชาร์ต ใดๆก็ตาม ให้เอาอย่างอื่นเข้ามาแทน มันจะได้แบบอ่านง่ายแล้วก็อ่านเร็ว ก็ตอบเขาไปแบบนั้น ส่วน HR ก็ถามคำถามประมาณแบบ HR ถามอะ long term goal short term goal expect อะไรกับงานแรกในชีวิต เพราะว่างานนี้จะเป็นงานแรกของเรา เราก็ตอบเขาไปตามตรงว่าเราก็มีข้อกังวลบ้าง ซึ่งการตอบเรื่องข้อกังวลหรือว่าอะไรที่มันดูข้อเสียนิดนึงอะเราว่ามันไม่ใช่ข้อเสีย แต่มันแสดงให้เห็นว่าเรารู้จักตัวเองดีพอ เราก็ไม่ได้เป็นคน idealistic ที่คิดว่าทางข้างหน้ามันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบอะการทำงานมันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่เราอาจจะขมวดปมนิดนึงตอนที่เราตอบว่าต่อให้มีปัญหาเราก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของการทำงาน สิ่งที่ต้องทำก็คือไม่ใช่มานั่งกังวลแต่หาทางแก้ เวลาพูดอะไรที่มันไม่ค่อย positive อะให้พยายามหาทางลงให้มันสวยๆ ตอนที่จบสัมภาษณ์รอบเนี้ยเราเข้าใจว่าเราได้งานแล้ว แต่ว่า recruiter โทรกลับมาแล้วก็บอกว่ามีสัมภาษณ์อีกรอบนึงเราก็อ้าว โอเคได้ไปสัมภาษณ์รอบที่ 5 รอบนี้เป็นสัมภาษณ์กับคนไทย เพื่อจะทดสอบ skill ภาษาไทย เพราะว่าเขาต้องการคนที่ฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ เป็นการสัมภาษณ์แบบเน้นคุยภาษาไทย แล้วก็เน้นว่าเราสื่อสารภาษาไทยได้จริง ๆ ระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะส่งบทความให้เราอ่าน แล้วก็ให้เวลาเราไม่เกิน 10 นาทีมันก็จะเป็นบทความไม่ยาวมาก หลังจากที่อ่านเขาก็จะให้เราแปลแล้วก็ให้เราสรุป แล้วก็ให้วิเคราะห์ว่าบทความนี้เกี่ยวข้องกับ trust and safety ยังไงในมุมมองของ TikTok ซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราผ่านรอบ 2 3 4 มาแล้วอะเราจะค่อนข้างชินละกับ vocab กับคำศัพท์ต่างๆ ที่มันอยู่ในแบบสารระบบของ trust and safety แล้วก็ TikTok ก็ดึงมาใช้ในรอบนี้ได้ไม่ยาก แล้วพอหมดรอบนี้เราก็ได้รับการตอบรับเข้าทำงานในที่สุดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนตั้งแต่วันที่เราเริ่มส่งใบสมัคร จนถึงวันที่ recruiter โทรมาบอกว่าเราได้งาน แล้วหลังจากนั้นเราก็รอวีซ่าอีกประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งถึงจะได้เริ่มทำงาน สรุปก็คือใช้เวลาประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือน part สุดท้ายเนี่ยเราอยากจะแชร์ทิปสำหรับคนที่สมัครงานเป็นครั้งแรกกำลังหางานแรกในชีวิต อาจจะต้องไปสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าคนที่อยากทำงานใน social media company ข้อแรกคือทำการบ้านเยอะๆ เรื่องแรกคือต้องซ้อมพูดให้ชิน โดยเฉพาะคำถามที่เป็นคำถามทั่วไปทำไมถึงอยากทำงานนี้ TikTok คืออะไร ในอนาคตอยากทำอะไร คำถามพวกนี้เราถือว่าเป็นคำถามที่ยังไงก็เจอแน่ๆ ดังนั้นซ้อมให้ชิน ซ้อมให้แบบมันเข้าไปในสารระบบเราอะพอถึงเวลาไปสัมภาษณ์จริงๆ เราจะได้ไม่ต้องไปคิด ไปเสียเวลาเสียพลังสมองในการคิด ให้ตอบออกมาให้มันเป็นธรรมชาติเลยทำการบ้านที่ 2 ให้ identify keywords ก่อนสัมภาษณ์เนี่ยต้องคิดเลยว่าหลังจบการสัมภาษณ์อะเขาต้องรู้จักเราว่าเราเป็นคนยังไง เราอยากสื่อสารอะไรกับเขา อย่างเช่นเราแบบให้ความสำคัญกับทีมเวิร์กเราเป็นคนอ่านข่าวเร็ว วิเคราะห์เร็ว เขียน รายงานได้เร็ว เราสามารถย่อยข้อมูลได้เร็ว เราเป็นคนที่คล่องกับการใช้ social media เราก็จะ list keyword มา แล้วก็พยายามจะแบบยัด keyword เข้าไปในประโยคแต่ละประโยคที่เราพูด ข้อถัดมาก็คือให้พยายามทำความเข้าใจกับ industry หรือสายงานนั้นเยอะๆ social media company หรือว่า social media industry ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ดังนั้น mindset ที่เขา advocate กันนะก็คือ งานคุณภาพ 80-90%ที่เสร็จภายในวันเดียว ยังไงก็ดีกว่างานที่คุณภาพ 100-200%ที่ใช้เวลา 3 สัปดาห์ <laughs> ดังนั้นเราก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่ทันต่อความเร็วนี้ ทันต่อวัฒนธรรมสตาร์ทอัพนี้ เราเป็นคนปรับตัวได้เร็ว แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงในการทำงาน เราไม่ได้ยึดติดกับวิธีใดวิธีหนึ่ง ถ้ามีวิธีอะไรที่ดีกว่าเราพร้อมจะลอง เหมือนเดิมพยายามเอาไอ้คำพวกนี้ยัดกลับเข้าไปใส่ในบทที่เราซ้อมพูดไว้ ข้อถัดมาก็คือ be confident มีความมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนแล้วต้องแบบออกไปหางานครั้งแรกอะเราอาจจะคิดว่าเขาจะมองว่าเราเป็นเด็กหรือเปล่า หรือเขาจะดูถูกเราว่าเราไม่มีประสบการณ์หรือเปล่า เราบอกเลยนะว่าถ้าใครมาทำกริยาแบบนั้นใส่เราระหว่างสัมภาษณ์อะต่อให้เราผ่านสัมภาษณ์แล้วไม่ไปสัมภาษณ์รอบถัดไปเราก็จะ reject ไปเลยว่า our values don't match อย่างที่เราบอกเขาไม่ได้เลือกเราอย่างเดียวเราเลือกเขาด้วย เราคิดว่าบริษัทหรือว่าทีมที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความ professional มากพอเขาเข้าใจว่าแต่ละคนมันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่แตกต่างกันของชีวิตอะเขาจะไม่ค่อยมาอะไรกับเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชินสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษซ้อมเยอะๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีคำศัพท์อะไรที่เรารู้สึกว่ามันออกเสียงยากอะพยายามแบบหลีกเลี่ยงคำพวกนั้น อย่างเรามีปัญหากับตัว R กับตัว L มากคำอะไรที่มีตัว R กับตัว L เยอะๆเราจะแบบใช้เวลาในการออกเสียงนานมาก แล้วบางทีก็พูดผิด แล้วก็จะนอยมัวแต่คิดเรื่องนั้นแล้วก็เสียสมาธิ อีกข้อหนึ่งก็คือก่อนสัมภาษณ์ทุกรอบ recruiter เขาจะส่งชื่อคนที่จะสัมภาษณ์เรามาให้เรา สิ่งที่เราทำก่อนสัมภาษณ์ก็คือเอาชื่อคนพวกนี้ไป search ใน Google แล้วก็ไปดูเขาใน LinkedIn ไม่ได้จะแบบว่าเป็น creepy อะไรนะ แต่เราคิดว่ามันทำให้เราได้รู้ว่าคนที่จะสัมภาษณ์เราอะเขาเป็นใคร เขามี background ยังไง ยิ่งถ้า background ใกล้กับเราอะมันก็จะทำให้บทสนทนามัน smooth ขึ้นไง ถ้ารู้ background ของคนที่จะมาสัมภาษณ์เราก่อนนะก็จะทำให้เราแบบรู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วก็เครียดน้อยลง สุดท้ายช่วงท้ายๆของการสัมภาษณ์ทุกครั้งอะคนสัมภาษณ์เขาก็จะถามเราว่า "Do you have any questions for me?" ให้เราตอบไปว่า yes แล้วก็พยายามนึกอะไรออกมาถาม โชว์ให้เขาเห็นถึงความกระตือรือร้น ความสนใจของเรา เราเข้าใจว่าบางทีมันนึกไม่ออกนะ ดังนั้นเตรียมไปก่อนคำถามที่เราถาม เราจะใช้ประมาณ 2-3 ข้อนี้วนไปวนมา ข้อแรกก็คือถามเขาว่าทำไมเขาถึงเลือกงานสายนี้ อะไรในงานสายนี้ที่ดึงดูดเขา ข้อที่ 2 อาจจะถามเขาว่าตั้งแต่ you ทำงานตรงนี้มา you ชอบอะไรแล้ว you ไม่ชอบอะไร กับตำแหน่งนี้แล้วก็งานสายนี้แล้วก็บริษัทนี้ ข้อสุดท้ายเราอาจจะถามเขาว่า มีอะไรจะแนะนำคนที่กำลังจะเข้ามาทำงานตำแหน่งนี้หรือเปล่า อย่างเช่นเราเอง เราคิดว่าการถามอะไรพวกนี้เป็นคำถามที่ safe มันเป็นคำถามที่ทำให้บทสนทนามันไปต่อได้ยาว มันไม่ใช่คำถาม yes no ไงเขาก็จะพูดของเขาไปได้เรื่อยๆ แล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นการจบการสัมภาษณ์ด้วยแบบ good feeling สำหรับทั้งสองฝ่าย ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน